สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมงคลถาวรกิจหรือ MTK นะคะ วันนี้พวกเราขอนำเสนอพัดลมอุตสาหกรรมใบแดงรุ่น เอส ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เอ นะคะ วันนี้เรามีให้เลือกถึง สี่ ขนาดกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว และ ยี่สิบแปด นิ้ว มีทั้งขาเตี้ยและขาสูงนะคะ นอกจากนี้ถ้าลูกค้าต้องการแบบติดผนังเราก็มีให้ท่านเลือกเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้นะคะวัสดุที่ใช้คือเหล็กคุณภาพสูงนะคะ พร้อมกับเคลือบสีฝุ่นคุณภาพดี แล้วก็ผลิตมาจากช่างที่มีความชำนาญงานนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียว พัดลมของเรานะคะมีมอเตอร์ให้เลือก สาม แบบคือ หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่ และพัดลมของเรานะคะยังสามารถประกอบตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้รุ่น
ตัวรุ่น
เอส ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เอ นี้นะคะ เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือน โรงงาน โรงพยาบาล สนามกีฬา และสถานที่อื่นๆ